สวัสดีค่ะ ช่วงนิทานก่อนนอนมาแล้ว รวม5นิทานอีสปฟังก่อนนอนพร้อมข้อคิดสอนใจ เรื่องที่1นิทานอีสปเรื่องพี่เลี้ยงเด็กกับหมาป่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาป่าตัวหนึ่งลอบเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อหาอาหาร ขณะที่เดินผ่านบ้านหลังหนึ่ง มันบังเอิญได้ยินพี่เลี้ยงขู่เด็กทารกที่กำลังร้องให้ไม่หยุดว่า หยุดร้องเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะจับโยนให้หมาป่ากินเลย หมาป่าได้ยินดังนั้นก็ดีใจ รีบเข้าไปซ่อนคอยที่อยู่ใต้ถุนบ้าน พลางนึกในใจว่าวันนี้คงได้กินอาหารเต็มอิ่มแน่ แต่มันเฝ้ารออยู่จนมืดค่ำก็ไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องอีกเลย เห็นแต่พี่เลี้ยงอุ้มเด็กขึ้นมากอดแล้วพูดกับเด็กว่า หนูไม่ร้องให้แล้วน่ารักมาก พี่จะไม่โยนให้หมาป่ากินแล้ว แต่ถ้าหมาป่ามันเข้ามาเราจะช่วยกันตีให้ตายเลย เมื่อหมาป่าได้ยินมันตกใจลนลานวิ่งหนีออกจากบ้านหลังนั้นไปทันที ขณะที่มันวิ่งคอตกกลับรังด้วยความหิวนั้นมันนึกรำพึงในใจด้วยความโมโหว่า เราต้องอดอาหารจนแสบท้องอย่างนี้ เพราะหลงเชื่อคำพูดกลับกลอกของมนุษย์นี่เอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนปากไวพูดอะไรง่ายก็เปลี่ยนคำพูดง่าย เรื่องที่สองนิทานอีสปเรื่องนกฮูกกับช้าง การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าที่หนาทึบแห่งหนึ่ง ได้มีนกฮูกและช้างซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากอาศัยอยู่ ทั้งสองได้แบ่งปันความทุกข์ความสุขให้แก่กันและกัน จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอ วันหนึ่งช้างออกไปหาอาหารในป่าลึก และตกเข้าไปอยู่ในวงล้อมของเหล่าปีศาจร้าย ราชาแห่งปีศาจเพิ่งฝันไปว่าได้เสวยช้างเข้าไปหนึ่งเชือก ด้วยเหตุนี้เองบรรดาปีศาจร้ายทั้งหลายจึงพอออกพอใจมากที่ได้พบเห็นช้างจริงๆ และยืนยันว่าความฝันของพระราชาของพวกตนควรจะต้องทำให้เป็นจริงให้ได้ ครั้นแล้วพวกปีศาจร้าย จึงได้จับช้างนั้นไว้และเตรียมพร้อมที่จะฆ่า ในที่สุดช้างได้พูดขึ้นว่า ขอให้ข้าได้ไปพบกับเพื่อนรักเก่าแก่ของข้าเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเถิด พวกปีศาจยอมตกลง ถ้าช้างสัญญาว่าจะกลับมาให้ราชาของเหล่าปีศาจกิน และช้างก็ยอมตกลงข้างจึงออกเดินทางไปพบนกฮูกเพื่อนเก่าของตน ระหว่างทางช้างพบหมาจิ้งจอกได้รับคำแนะนำว่า ยอมเป็นอาหารของราชาปีศาจเสียเถอะสัตว์อื่นๆจะได้ไม่เดือดร้อน ช้างพอได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเป็นทุกข์ใจยิ่งนักรีบเดินทางไปหาเพื่อนรักผู้ฉลาดที่สุดของป่าคือนกฮูก เมื่อนกฮูกรู้เรื่องทั้งหมดจึงพูดขึ้นว่าขอให้ข้าได้ไปเป็นเพื่อน แล้วจะคิดหาทางช่วยเจ้าเอง ทั้งสองจึงเริ่มออกเดินทางไปด้วยกัน การมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยได้ช่วยทำให้ช้างรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้าง เมื่อทั้งสองเข้าสู่ถิ่นที่อยู่ของปีศาจ นกฮูกแซงทำเป็นว่าเขาเพิ่งตื่นจากหลับทำเป็นกระพือปีกบิดขี้เกียจแล้วมองดูรอบๆด้วยดวงตาที่เปิดกว้าง แล้วหยุดอยู่ที่กลุ่มปีศาจร้ายที่ชุมนุมกันอยู่ จากนั้นนกฮูกได้เอ่ยขึ้นว่า ฉันได้ฝันแปลกมากจริงๆฉันฝันว่าได้แต่งงานกับราชินีแห่งปีศาจ ดังนั้นฉันคงจะได้แต่งงานกับนางจริงๆไหนราชินีแห่งปีศาจอยู่ที่ไหน พวกปีศาจคัดค้านเสียงดังลั่นและพูดขึ้นว่า แกไม่สามารถจะแต่งงานกับราชินีของเราได้เพียงเพราะความฝันอย่างโง่ๆว่าแกได้แต่งงานกับพระนาง นกฮูกจึงรีบตอบอย่างรวดเร็วทันทีทันใดว่า ถ้าฉันไม่สามารถทำให้ความฝันของฉันเป็นจริงขึ้นมาได้ ก็แล้วราชาของพวกแกจะสามารถยืนกรานที่จะกินช้างได้อย่างไร เพราะราชาของพวกแกก็เพียงแค่ฝันว่าได้กินช้างเท่านั้นเอง ถ้าราชาของพวกแกยังยืนยันว่าจะกินเพื่อนของฉันให้ได้ ฉันก็จำเป็นต้องยืนยันที่จะแต่งงานกับราชินีของพวกแกให้ได้เช่นกัน ปีศาจร้ายรู้สึกงงงันจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดี ดังนั้นพวกปีศาจร้ายจึงได้ปล่อยให้นกและช้างกลับไปบ้านของพวกตนได้ และนี่คือวิธีที่นกฮูกได้ช่วยชีวิตช้างเพื่อนเกลอของเขา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การคบบัณฑิตผู้มีปัญญาเป็นเพื่อนย่อมช่วยให้พ้นภัยได้ เรื่องที่สาม นิทานอีสปเรื่องกบอยากเกิดใหม่ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกบตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างกำแพงวัด ทุกเช้ามันเฝ้าดูพระออกบิณฑบาตตั้งแต่เช้ามืด พอพระกลับมาถึงวัดเพื่อฉันภัตตาหารเช้า กบตัวเดิมนึกในใจอยากเกิดเป็นพระ มีคนถวายภัตตาหารให้ฉันทุกวัน เมื่อพระฉันเสร็จก็นำอาหารที่เหลือมากมายนั้นไปให้เด็กวัดกินต่อ แล้วเด็กวัดก็กินกันอย่างอร็ดอร่อย ตอนนี้กบเปลี่ยนใจอยากเกิดเป็นเด็กวัดสบายกว่าพระ หลายคนตื่นสายได้และไม่ต้องออกตามพระไปบิณฑบาตก็ได้ เมื่อเด็กวัดกินกันเสร็จก็โกยอาหารที่เหลือทั้งหมดให้หมาวัดไปกินจากนั้นก็ช่วยกันล้างจาน ถึงตอนนี้เจ้ากบก็เปลี่ยนใจอยากเกิดเป็นหมาวัดแล้ว เพราะไม่ต้องล้างจานเหมือนเด็กวัด พอหมาวัดกินอาหารเสร็จก็แยกย้ายไปทำหน้าที่เฝ้าบริเวณวัดคอยเห่าคนแปลกหน้า ฝูงแมลงวันก็บินมาตอมแทะเล็มอาหารต่อจากหมาวัด กบเปลี่ยนใจอีกแล้วอยากเกิดเป็นแมลงวันสบายที่สุด ไม่ต้องทำอะไรเลยหนำซ้ำยังมีกองอาหารให้กินไม่มีหมดด้วย ขณะที่เจ้ากบฟุ้งซ่านกำลังคิดเพลินๆอยู่นั้น มันหันมาเห็นแมลงวันบินมาใกล้ๆจึงใช้ลิ้นตวัดเอาแมลงวันเข้าปากตัวเองโดยสัญชาตญาณ ถึงตอนนี้กบฟุ้งซ่านจึงคิดได้ฉับพลัน เป็นตัวของเราเองนี้แหละดีที่สุดเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีชีวิตที่ดีย่อมมาจากการรู้จักตนเอง เรื่องที่สี่ นิทานอีสปเรื่องนกยางผู้เย่อหยิ่ง การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกยางตัวหนึ่งมีนิสัยเย่อหยิ่งและหลงตน ทุกวันมันจะเดินท่อมๆหาอาหารอยู่ริมฝั่งน้ำ มองเห็นเงาจะงอยปากคอและขาอันเรียวงามอีกทั้งรูปร่างระหงสะอดสะองของตัวเอง ที่ปรากฏอยู่ในน้ำ นกยางอดที่จะนึกกระหยิ่มอิ่มเอมใจไม่ได้ทุกครั้งไป ครั้นเหลือบเห็นปลาช่อนกับปลาสะไดว่าอยู่เคียงคู่กันมันเกือบถลาเข้าจิกกินตามสัญชาตญาณ แต่พลันนึกได้ว่ายังไม่ถึงเวลาอาหารกลางวัน อย่าเพิ่งเลยดีกว่า นกยางบอกกับตัว แม้เจ้าปลาสองตัวนี้จะกำลังโตได้ขนาดน่ากินแต่การกินอาหารก่อนเวลาอันสมควรเช่นนี้ ไม่ใช่กิริยาของนกผู้ดีมีตระกูลอย่างเราเลยสักนิด เมื่อปล่อยให้ปลาช่อนและปลาชะโดว่ายผ่านหน้าไปอย่างไม่ใยดีแล้ว นกยางก็เดินเล่นต่อไปอย่างสำราญใจอีกพักใหญ่จนถึงเวลาเที่ยง มันเริ่มรู้สึกหิวมองลงไปในลำธารเห็นเพียงปลาเข็มตัวเล็กๆว่าอยู่กลุ่มใหญ่ รออีกสักนิดดีกว่า นกผู้ดีมีตระกูลอย่างเราจะกินปลาเข็มแบบนั้นเป็นอาหารได้อย่างไรกัน นกยางบอกกับตัวเองและพยายามเดินต่อไป จนมันรู้สึกหิวจนแสบท้องแต่เมื่อเห็นเพียงปลาซิวจึงกัดฟันเดินไปได้อีกไม่ไกลนัก ก็ชักจะรู้สึกหน้ามืดจึงสอดส่ายสายตามองหาอาหารและเห็นหอยทากเปลือกแข็งตัวอยู่ในเลย มันถลาเข้าจิกกินอย่างไม่สนใจต่อสายตาของนกทั้งหลายที่เกาะอยู่บริเวณนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อโชคลาภและโอกาสมารออยู่ตรงหน้าอย่างทำเพิกเฉยหยิ่งยโส เพราะเมื่อมันหลุดลอยผ่านเลยไปแล้วอาจจะต้องมานั่งเสียใจภายหลัง เรื่องที่ 5 นิทานอีสปะเรื่องพ่อไก่แม่ไก่กับไข่มุก มีพ่อไก่ตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในฟาร์ม ท่ามกลางแม่ไก่ทั้งหลาย ทันใดนั้นพ่อไก่ก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างส่องแสงประกายวับวาวอยู่พื้นดิน โอ้ สวยจัง พ่อไก่ร้องอุทาน นั่นนะของข้า แล้วมันก็รีบคุ้ยเขี่ยสิ่งนั้นออกมาจากพื้นดิน แต่ว่านั่นกลับเป็นไข่มุกเม็ดหนึ่งที่มีคนทำหล่นไว้ มันอาจจะมีค่าสำหรับมนุษย์ที่เห็นคุณค่ามัน แต่สำหรับข้าแล้วเมล็ดข้าวเมล็ดเดียวยังมีค่าดีกว่าไข่มุกเป็นไหนๆ แม่ไก่ตอบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งของที่ล้ำค่ามีไว้สำหรับผู้ที่มองเห็นคุณค่าของมัน